ซื้อรองเท้ามาให้แฟนใหม่ดูสิน่ารักไหม นี่สีชมพูเนี่ยครับนะนี่นะ สวยไหมน่ารักน่ารักพิมพ์หนึ่งครับ เต็งนี่ รองเท้ามาใหม่ นี่น่ารักไหม
มึงเอาไปไกลๆกู
น่ารักปะ
เอาไปไหม
น่ารักปะ
น่ารักไหม
ไม่เป็นไร เลี้ยงไว้ก็ได้
อย่านะ อย่านะ อย่า
เลี้ยงไว้ก็ได้
ไหนดูดิ
ไม่เอา
ไหนอะน่ารักว่ะดูดิ
ไปแล้วไปแล้วโดด